เอ้าไอ้นี่อันอันหนึ่งพันเจ็ดเฮ้ย
เสียสีเสียไป
สวัสดีครับ แวววาว
ครับ
โอ้โห วันนี้
เราช้าไปเราไม่ออกอาวุธราคามันไหล
พลาดนิดเดียว
มันไหลเรื่อยมันไหลเรื่อย
คิดว่าถ้ายกสี่ไอตอนเตะจังหวะนั้นถ้าไม่ล้ม คิดว่าเป็นยังไงบรรยากาศ
น่าจะมาเดี๋ยว
น่าจะมาทางเราแล้วเนาะยกสุดท้ายนี้ก็มีเสียงเฮพี่บอลสั่งว่าอะไรบ้างครับ
พี่บอลครับ
อืมเขาสั่งว่าอะไรบ้างวันนี้
ก็เดินเบียดเดินยกห้าเดินเบียดเดินทำน้องน้องเขาเร็วกว่า
อืมยอมรับเลยวันนี้ว่าน้องเขาเร็วกว่า เป็นไงแรงปะทะไป โอเคไหมหนักไหมแข้งน้องหนักเหรออืมโดยรวมวันนี้พอใจผลงานไหมครับ
หนัก หนักหนัก ก็ยังยังไม่พอใจ
จุดไหนเลยวันนี้ที่ที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขครับ
ก็ความเร็วครับยังยังช้าๆอยู่ยังอืดอยู่
หายไปนานปะเนี่ย
ไม่นานเดือนเดือนเกือบสองเดือน
กี่เดือน เดือนเกือบสองเดือน สภาพร่างกายไฟต์นี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบแล้ว
เจ็ดสิบแปดสิบอาชีพบนล็อกเท่าไหร่ครับวันนี้
ทั้งหมดน่าจะสามแสน
สามแสน
ครับ
อ่ะวันนี้ก็ยังทำไม่สำเร็จอยากขอโทษใครบ้างครับ
ก็ขอโทษคนที่เชียร์ครับแล้วก็ขอโทษลูกพี่ด้วยครับพี่บอลเต็มที่แล้ว
โอเคครับฝ่าย FC แฟนมวยช่วยติดตามไฟต์หน้าหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามนะครับไฟหน้าจะทำดี
โอเคครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ